และประทานพรให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดน่าน ครับผมนายแพทย์กิติศักดิ์ เกษตรสินสมบัติผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว พร้อมด้วยบุคลากรรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดน่านให้เกียรติมาเป็นประธาน เพื่อให้ความช่วยเหลือโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ในการจัดซื้อวัสดุแก่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวจำนวน2เครื่องในครั้งนี้ วันนี้
จังหวัดน่านพร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัว รู้สึกซาบซึ้ง มาลี ทรง พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญในการช่วยเหลือผู้ป่วย และมีจำนวน ควรมิควรแล้วแต่พระองค์ข้าพเจ้านายแพทย์วรินทร์ เชื้อสำราญนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดน่าน
นับนะครับหนึ่งสองสาม
ครับสำหรับเครื่อง ออกซิเจนไฮโฟลที่ได้รับพระราชทานจากกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานี้จะมีประโยชน์กับการให้บริการผู้ป่วยในภาวะที่มีการขาดออกซิเจนอย่างมากนะครับโดยเฉพาะในปัจจุบันนะครับผู้ป่วยที่เป็นติดเชื้อโควิด -19 นะครับที่จำเป็นที่จะต้องได้รับออกซิเจนเนื่องจากว่าเชื้อไวรัสตัวนี้ทำลายที่ปอดทำให้เกิดภาวะการหายใจที่ยากลำบากนะครับซึ่งเครื่องตัวนี้จะช่วยได้อย่างมากนะครับที่ทำให้มีการแลกเปลี่ยนออกซิเจนทำให้คนไข้ลดอาการเหนื่อยหอบอย่างมากนะครับซึ่งปัจจุบันนี้จริงๆแล้วโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวยังไม่มีเครื่อง เครื่องตัวนี้นะครับแต่ว่าที่โรงพยาบาลนั้นเป็นจุดหนึ่งที่รับบริการในการให้ดูแลผู้ป่วยโควิด -19 นะครับนอกจากนั้นเครื่องนี้ไม่ใช่มีประโยชน์เฉพาะผู้ป่วยโควิด -19 เท่านั้นนะครับแต่มีประโยชน์ในผู้ป่วยกลุ่มอื่นที่มีภาวะหายใจเหนื่อยหอบหรือขาดออกซิเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคหืดหอบนะครับหรือว่าโรคการหายใจล้มเหลวต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ บางท่านอาจจะยังไม่จำเป็นเดี๋ยวต้องใส่ท่อช่วยหายใจแต่เครื่องตัวนี้จะช่วยได้นะครับเป็นเครื่องที่ช่วยในการให้ออกซิเจนที่ดีกว่าการให้ออกซิเจนผ่านทางเรียกว่าทางรูจมูกอย่างเดียวนะครับและตรงนี้จะเกิดประโยชน์อย่างมากกับผู้รับบริการ ในจังหวัดน่านทางตอนเหนือนะครับเนื่องจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวนั้น นอกจากดูแลประชากรในพื้นที่อำเภอปัวแล้วก็ยังดูแลประชากรในพื้นที่ทางตอนเหนือของจังหวัดน่านด้วยนะครับอันนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณของกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ทรงพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์ 2 เครื่องนี้ให้แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวครับ